อะ ฉันมาอยู่ที่ไหนเนี่ย ไอ้นั่นกระต่ายอะไรวะ ฮ่าฮ่าฮ่า ฉันคือระดับตำนาน มหากาพย์ซุปเปอร์ มหากาพย์ซุปเปอร์ตำนาน นายนี่เหรอ ใช่แล้ว นายไม่รู้จักสินะ ฉันน่ะเป็นใหญ่ของที่นี่ เฮ้อ ฉันคือบอสของที่นี่ นายฆ่าฉันได้หรือเปล่า ไม่ได้หรอก ทำไมล่ะ ไอ้ตัวใหญ่มันไง ฮะ ฉันก็ไม่ตัวไหนใหญ่ขนาดนั้น แกน่ะเป็นไอ้แค่น้ำตาล ไปฝึกกันไป ไป ตรงนั้นน่ะ ไปฝึก โอเคครับ จะฝึกตรงไหนวะ อ๋อ ฝึกแต่กำแพง เฮ้ย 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 จุ๊บ ตั้งกล้องก่อน โอ้ย กล้อง จะกล้อง โอ้ย โอ้ย ชะ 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 แม่ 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 แป๊บนึงเด้อ เฮ้ย ชะ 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 ฮึด ชะ โอ้ย ชะ โอ้ย ชะ โอ้ย ชะ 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 โอ้ย เสร็จแล้ว เสร็จแล้วทำยังไงต่อครับ ก็ไปต่อสู้กับฉันลองสิ โอเค ได้เลย ได้สินะ โอ๊ย ในที่สุดก็มีคนมาท้าสู้กับฉันแล้ว เอ๊ะ ทำไมกล้องมันตกแบบเนี้ย กางอาณาเขต พรมแดนไร้เขต ในที่สุดมันก็มาถึงกลางอาณาเขต นี่คือห้องควบคุมของฉัน และนี่คือตัวทดลอง ไม่ มาสิ ว้า ตึ๊ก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  ตึ๊ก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  สีแดง ตึ้ง โอ้ย เจ็บคอ ฮะ ก็มาสิ อูด เอ้ย ทำไมมันแข็งจังเนี่ย ติ้ง เอ้ย ฟันหักเลย ไอ้หนูน้อยไปฝึกมาจากไหนนะ ไม่ยอม ไม่ยอม วูด ตู้ เอ้ย ทำไมมันต้านไม่ได้ ปิ้ว ตูม โอ๊ย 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 เจ็บเนื้อเจ็บตัวมันหมดเลย โอ้ย ใครมาต่อยวะ ฉันเอง <laughs> นายไม่รู้หรอกว่าฉันเป็นใคร ฉันเป็นตุ๊กตา ฮ่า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  ฮ่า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  มันตลกตรงไหน ไม่ตลกแต่ก็ตลก เอ้ย เอ้ย แบบนี้มันจุก โอ้ย โอ้ย อ้า ทำไม อ้าว อะตูด ตูม ทำไมมันแรงแบบนี้